เซนครับ Official
โอ้ยไอติมร้านนี้อร่อยอาจจะซื้อมาอีก
ดี
อะไร
เมื่อไหร่งานกลุ่มจะเสร็จ
เออน่าค่อยทำน่าพักผ่อนบ้างวันนี้วันเสาร์นี่ เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิมีเกมมันนี้ด้วย
สมปองแม่งยิ่งชอบด่าอยู่
เออช่างมันเถอะสมปองมันก็เรื่องของสมปองมันดิ เออเนี่ยมันมีรายการใหม่ออกมารายการทีวีน่าดูจัดเลยเนี่ยพี่รอดูวันฉายอีกครึ่งชั่วโมงมันฉายเนี่ย
โอ้ย
กินน้ำเปล่า
นอนรออ่ะเอาได้เอามามา
เอาไปโทษที
นี่
นั่นแหละแล้วก็วันเนี้ยคืนนี้มีบอลดูเปล่า
แหม
แมนยูลิเวอร์พูลอ่ะดูเปล่าเออแดงเดือดเลยไป
ได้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 เอ้ย
นั่นแหละ แล้วก็
อืม
ใครมา
ไม่รู้
สวัสดีครับใครครับ เฮ้ย
สวัสดี
นายมาทำไมเนี่ย Huggy
อ่าคือว่าฉันมีนัดสาวแล้วฉันไม่มีรถไปน่ะ
โอ้โห นายก็นั่งรถเมล์ไปสิ
ไม่ได้คันมันเล็กไป
โอ้แล้วรถฉันนายจะเหยียบตรงข้างหลังกระบะฉันเนี่ยนะ
ใช่
Huggy ถ้ามันพังล่ะมันยกล้อนะ
โอ้
อ่าไม่พังหรอก
โอ้ มัน
ลองลองพี่อ่ะ
ต้องลองเหรอ
เอออ่ะกุญแจ
โอ้ยโชคด้วยโอ้ยเอาจริงดิ
ไม่เป็นไรถ้าเราพังเดี๋ยวผมซ่อมให้
อ่ะเอาจริง
แล้วนายนัดคนไหนไว้เนี่ยนัดใครไว้
อ่า นนัดน้องคิสซี่ไว้อะ
โอ้น้องคิดซี่ด้วยสเปคนายเลยเนี่ย
กลัวจะไปไม่ทันอ่ะช่วยหน่อยนะ
โอเคเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนายรอฉันตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันขอไป
อ่า
เก็บของปิดทีวีแป๊บนึง บาสเร็วปิดบาสปิดไฟเลยปิดทีวี
โอเค
ปั๊บโอเค
อ่ะเอาหนึ่งสวิตช์ไฟอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
ปิดไฟ นี่พี่ปิดตรงนี้ปุ๊บห้องน้ำปิดยัง โอ้ยตื่นมาคิดว่าจะได้อยู่บ้านนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเพื่อนเรามันจะหาสาวเว้ยเราต้องแบบพาไปให้ได้อะบาสมา
ชั้นบนปิดยัง เออ จ้าสุดยอด
ล็อกประตูบ้านด้วยนะเอาเร็ว
ปิดแอร์ก่อน ไหมค่าแอร์แพง
เดี๋ยวนายค่อยขึ้นนะเพื่อนเดี๋ยวฉันขอกลับรถก่อน
อ่าอ่า
ไปชิบ
ปั๊บ
อืม เอา
โอเคบาสขึ้นมาเลยน้อง
ไปชิบ
โอเค Huggy ขึ้นมาเลยนะไปฉันขับแล้วนะ
อืม
ก่อนดีๆล่ะ โอเคได้บอกฉันนะว่าไปทางไหนอะแล้วไหนเนี่ยเพื่อน
อ่าทางนั้นอ่ะ
โอ้ทางนั้นโอ้ยอ๋อมันเป็นทางตันนี่เดี๋ยวฉันตัดโค้งก่อนนะจับดีๆเด้อ โอ้ยเลี้ยวนี่ใช่ไหม
โอ้ยทีเพื่อนทีเพื่อน
โอ้ตรงนี้เหรอ
เออตรงนี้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 จอดจอดจอดก่อนจอดก่อนตรงนี้ก่อน
โอ้ยไอ้บาส เงียบหน่อย จอดเลยเหรอโอ้จอด
อื้ออืม
โอ้ยโอ้นายเป็นไงบ้างเนี่ยเจ็บหลังวะเนี่ยขับมาสักไกลเลย
โอ้โห เมื่อยเลย
ไอ้บาสตื่นได้แล้วคนก็เสียงดัง
อุ๊ย ฮะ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 อะไร
แล้วจอดตรงไหนได้บ้างเนี่ยโอ้ยได้ไงน้องก็ชื่ออะไรนะ
เออ น้องคิสซี่
เอ้ยนายเดินไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันจอดรถแป๊บนึง
อ่า
อ๋อโอเคบาสหลบหน่อยน้องดูได้หน่อยดูได้หน่อยจอดนี่แหละโอเค
อ่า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 
อึ๊บจอดนี่แล้วกันนะ
อ่าอ่าเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเบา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 ชนชนชนพอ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 
โอเค ปึ๊บเก็บกุญแจไป
อ่า
โอ้ยแล้วฉันต้องรอไอ้เจ้า Huggy กลับไปเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ลองไปอยู่อ่ะ
โหแล้ว โหอุ้ยมันไปหาสาวด้วยดูดินั่นน่ะ
เออดูไว้เลย
โอ้ไวเลยไหนมันคุยอะไรกัน
เขาทำไมเขาดูตัวเล็กจังเลย
เฮ้อน้องคิสซี่จ๋า
ฮะ
ให้พี่ช่วยไหมจ๊ะ
เอาจะช่วยไปสิ
อ๋อเหนื่อยไหมจ๊ะเนี่ย
ครับ โอ้โห
เหนื่อยนั่งคนเดียวตั้งนานเนี่ยกว่าจะมา
อ๋ออ๋ออ๋อพี่ขอโทษพอดีว่าพี่ไม่มีรถมา
ความรักหอมฉุยไอ้บ้านหายไปไหนเนี่ย อ๋ออ๋อ เป็นไงบ้าง Huggy เพื่อน
เออก็ดีก็ดีน้องเขาก็แบบอุ้ยน่ารักอะตรงสเปคเลยเนี่ย
โอ้โหน้องอุ้ย
อ้าว แล้วนายสองหัวดำเป็นใครน่ะ
สวยก็สวย
อ๋อฉันเป็นเพื่อนกับ Huggy นะฉันขับรถมาส่ง
ใช
Huggy มาหาเธอเนี่ย
่
อ๋อ
แน่นอน
ขอบใจนะที่พา Huggy มาส่ง
ใช่ใช่นั้นเดี๋ยวพวก่เธอก็คุยกันได้เลยเดี๋ยว
ใช
อ่า
ฉันพวกฉันช่วยเก็บดีกว่าพวกเธอได้แบบมานั่งคุยกันอะไรเงี้ยดีป่ะ
ฉันมีให้
อ่าดีดีดี
อุ้ย
อ๋
thank you
อ ขอบคุณนะเรายังไม่ได้ขอเลย
ฝากด้วยนะ
<laughs> โอเค Huggy เพื่อนเดี๋ยวฉันช่วยเองเดี๋ยวนายก็ไปคุยกับ
อ่า
น้องชื่ออะไรนะ
ใช่
คิสซี่เถอะ
อ่าน้องคิสซี่
เออเดี๋ยวฉันสองคนช่วยเก็บเนี่ยยายนายยืน
ใช่นั่น อ่าอ่า
อ่า
คุยเลย
นี่ไปคุยกันเลยก็ได้นะไปคุยกันเลย
ได้ได้ขอบคุณนะขอบคุณนะ
นายเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนแท้อยู่แล้วใช่ไหมบาส
โอเคโอเคนะมึง อ่าใช่
ใช่
ใช่
เมื่อกี้พี่ยังไม่ได้ขอเคียวเขาเลยเขาให้พี่แล้ว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเขาก็ช่วยเถอะ
ใช่ใช่อุ้ยเขาจีบกันด้วยดูดินั่นน่ะเขาพูดจาหวานๆใส่กันแน่เลยเดี๋ยว
เออ
ทำไมตัวสูงอะไรขนาดนี้เนี่ย
น้อง อ๋อ
อือ
ก็ไม่ชอบเหรอจ๊ะน้อง
ไม่อะสูงเกินอะมองไม่
อ้าว
เอ้า
เห็น
แล้ว
ทำไม่ถึงอะ
เออ โอ้โอ้โอ้กอดก่อนนะน้องกอดก่อนนะ
ไม่กอดอย่ามากอดนะ
เอาเอา
อย่าเพิ่ง
อุ้ยอุ้ย
เอาทำไม
อย่าเพิ่งยังไม่ถึงเวลาวางใจ
กลับไปใต้อ่างสาวซะแล้วยังไม่ถึงไหนเลย
สุดยอดอะจริงสุด
เอา
เพื่อนใครวะเนี่ย
เพื่อนเราเนี่ยแหละ
<laughs>
ได้ยินอะไรไม่รู้
ได้พี่มาเต็มๆเลยสมัยก่อนนะ
เอ้ยไม่
เอ้ยเฮ้ย
พี่ไม่สนไหม
อย่ามากอดอย่ามากอดตอนนี้ยังไม่ถึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเอา เอา
เอ้ยฮักกี้เพื่อนนายอย่าไปลวนลามน้องเขาเกินสินายเพิ่งมาเจอกันเองนะ
ก็ได้ เอาอะไรเปล่านะ
โอ้ยฉันได้ยินนะเสียงนายมันดังอ่ะ
อ๋อ
ตัว
เออ นายก็ต้องค่อยๆโอ้ยน้องเขาก็กลัวสินายตัวใหญ่ด้วยนั่นน่ะเพื่อน
นายดูขนาดตัวด้วย
อ๋องั้นก็น้องไม่ต้องกลัวหรอกพี่ทำอะไรน้องไม่ได้หรอกพี่แบบเป็นคนดี
เอาให้เอาเลื่อยมาช่วยตัดขาไหม
โอ้ย อืม
พี่ทีพี่ทีพี่ที
โอ้
เอออ๋อ
ว่าไงว่าไง
ทำจะทำอะไรเธอไม่ได้หรอกดูขนาดตัว
น้องใจเย็น
อืมฉันตบเธอปิวเลยนะ
พูดอะไรอะเพื่อน
อ๋อเปล่าเพื่อน
ไม่ได้พูดอะไรไม่พูดถึงบอลคืนนี้
ใช่ใช่ใช่เอ้ยนายมาดูบอลบ้านฉันเปล่า
อ๋อ
Huggy มาดูเปล่ามาดูเปล่ามีศึกแดงเดือดด้วยนะ
อ๋อ แล้วแล้วฉันจะไปดูยังไง
เออว่ะ
มาเข้าประตูได้เหรอ Huggy
ไม่
แค่
ฉัน
มันเป็น
ประตูบ้าน
ยังเข้าประตูไม่ได้เลย
มัน
แค่ประตูบ้านฉันไหน
หน้าต่างมีทำไม
ไม่ใช่เดี๋ยวฉันเอาโปรเจคเตอร์มาฉายข้างนอกให้ดูกันก็ได้
อ๋อ
แล้ว
มีเหรอ
อ๋อ
มีเออแล้วคิดซี่ฉันเมียจะถามนะ
ถามอะไร
เธอพอจะมีน้ำไหมฉันหิวน้ำ
น้ำเหรอไม่มีเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไปเอาจากหลังบ้านให้แป๊บนึง
โอเค thank you นะ ไหนเพื่อนไหนไหนสาวๆก็ไปแล้วช่วยฉันปลูกเร็วๆ
อ๋อโอ้ก็ได้
สาวนายเนี่ยฉันจะสาช่วย เนี่ยฉันเปียกโคลนเลอะดินหมดแล้วเนี่ยขอบใจฉันยัง
โอ้ย อ๋อขอบใจขอบใจขอบใจ
ทวงบุญคุณนี่นา
ทวงนี่ทวงนี่
<laughs>
ฉันอุตส่าห์เปื้อนมาส่งแล้วเนี่ยแล้ววันนี้นายจะนอนนี่หรือนายจะกลับบ้านฉันเนี่ย
นี่น้
อ๋อพอดีว่า
โอ้ thank you นะ
น่าจะแบบอยู่กับน้องคิสซี่แบบฮันนีมูนกันก่อนอะไรเงี้ย
อ่ะคนละครึ่งโอ้ยฮันนีมูนเลยเหรอ
อ่าโอเค
เออพวกนายก็กลับบ้านไปก่อนเลยก็ได้นะ
แสดงว่า เอ้านาย
ำ เอามันมาให้ก่อน
อ่าโอเค
ทำไมเหมือนคำไล่โอ้ยฉันอ้าวนี่ของเธอของเธอ
อันนี้น้องคิสซี่
เอาไป
เดี๋ยวแกช่วยเขาเก็บนี่
อ่ะฉันให้ไอติมด้วยแม้ว่ามันจะละลายหกหมดแล้วก็เถอะ
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
โอเค แล้ว เธอจะเป็นแฟนกับเพื่อนฉันไหมเนี่ยเพื่อนฉันเป็นคนดีนะฉันพูดจริงๆเจ้า
ดู
จริง
Huggy
ก่อนน่ะ
ที่สุด
มันสูงเกินไปอ่ะ
ไม่เคยเจ้าชู้เลย
ไม่ค่อยตรงสเปคอ่ะ
เอาแล้วน้องจะตัวเตี้ยทำไมอ่ะ
โอ๊ย
เอาแล้วพี่เกือบ
ไม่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 
เอา
เอ้ยเดี๋ยว
สูง
ขอโทษพี่ขอโทษ
เขาเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
พี่ขอโทษ
Huggy
เฮ้ยเฮ้ย ฮักกี้ใจเย็น
Huggy นายพูดอะไรแบบนี้ไปเนี่ยมันเสี่ยงตายมากนะนายรู้ปะเนี่ย
เออ เออนายคอหักได้เลยนะ
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
ให้จับเข้าโรงงานผลิตตุ๊กตาใหม่ไหม
เออเออเออไม่
โอ้ ย
ใจเย็นใจเย็นอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะ
เอาน้องไม่เอาไม่เอา
เอ้ยนั่นแบบนี้พวกนายสองคนก็
กันอย่าทะเลาะกัน
ก็เดี๋ยวฉันจะกลับแล้วเพราะว่ามันเริ่มเย็นแล้วแล้วบ้านฉันก็อยู่ไกลด้วยพวกนายอย่าทะเลาะกันเด้อเข้าใจปะ
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเค
โอเคแล้ว Huggy พรุ่งนี้ฉันมารับไหม
อ๋อมารับมารับมารับ
โอเคพรุ่งนี้สักบ่ายโมงแล้วกันนะฉันตื่นสายหน่อย
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอเคดูแลเพื่อนฉันด้วยนะ
มา high five หน่อยเพื่อน high five หน่อย
มันตบมึงปิวเลยนั่นน่ะ
อ่าไฮไฟอืม
หายไฟด้วยหายไฟด้วย โย่เพื่อน what's up โอเคเพื่อนฉันกลับบ้านแล้วนะดูแล
อืม อ่าโชคดีโชคด
เจอกั นเจอกันบ๊า
โอเค
ี
ยบาย
ดูแลคิดซี่ดีๆ
ฮักกี้ไปเที่ยวกัน
เอ้ยเอ้ยก่อนกลับขอถ่ายรูปสักรูป
อ่า
อ่ะยืนข้างๆกันยืนข้าง
เออถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
โพส
อ่ะ
ถ่ายรูปก่อนหนึ่งสองสามแชะสวยมากเพื่อนไปฉันกลับบ้านแล้ว
แชะเออ เออ เจอกันเจอกันบ๊ายบาย
อ่าโชคดีเดินทางปลอดภัย
โอเค
โอเค
โอ้ยมันมีความรักด้วยฮะ
เออจริงพี่
แล้วนายจะมีไหมเนี่ยน้องชาย
อืมมีแล้ว
โอ้ยเชี่ยมึงมีตอนไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยระวังระวัง
ฮะ
โอ๊บโอ๊บ
เกือบเดือนแล้วพี่เกือบเดือนแล้ว
น้องพี่ไปไม่ได้พี่ตัวสูง
ฮักกี้ผิดทางไอ้เจ้าโง่
โอ้ กระโดดเอาละสิ
<laughs>
โอ้ยโง่แท้เพื่อนใครเนี่ย
โอ้ย
จริงจริงจริงพี่จริงจริงจริง
พี่ออกไม่ได้
ชึบชึบเดี๋ยวขับล้อก่อนโอ้ยเขาปิดทางแล้วอะรถไฟจะมา
จริง แล้ว
ฟึบเหินเลยป๊อปป๊อป
อันนี้
ไปเรากลับบ้านเถอะ โอ้ยฮักกี้เนี่ยมันจะตายไหมเนี่ยมันจะโดนน้องเขาหักคอไหมเนี่ย
สุดๆ คนเขามีความรัก โอ้โห
ไปบอกน้องเขาเตี้ยด้วยนั่นสิ
ผมว่าไม่รอด ผมว่าไม่รอด
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็น่าจะปรับปรุงดูแลตัวเองกันได้แหละ
เดี๋ยวก็โตแล้ว
เพราะว่าใช่มันคือความรักแบบนี้แหละ เฮ้ย
อืม
เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหม เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม